สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ เราป้อนอาหารน้องๆนะคะได้รับความเมตตาจากคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ สี่พัน คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ จัดเป็นยา หกสิบมัดนะคะ ยาหกสิบมัดกล้วยสี่สิบตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะที่เมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาม
นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะแม่ค่ะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะที่เมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจแล้วก็แม่แม่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะที่เมตตา ครอบครัวของน้องรุ่งพี่พอใจเสมอมานะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะหกมัดค่ะ หนาวมากเลยนะคะแม่ค่ะหนาวแบบสั่นเลย โอ้ย
เก้า
เก้ามัดค่ะ วันนี้ไฟดับนะคะแม่ไม่มีไฟใช้นะคะ เพราะฝนจะตกทั้งวันทั้งคืนค่ะไฟก็เลยดับนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ใช้ไม่ได้นะคะแม่ แล้วก็ไฟช็อตด้วยนะคะแม่ค่ะ สิบสองมัดค่ะ สั่นเลยนะคะแม่ สองมัด
ห้า
สิบห้ามัดค่ะบ้านตุยในสัน สิบห้ามัดค่ะ
สิบแปด
แปดมัดค่ะ ยี่สิบเอ็ดมัดค่ะ ระวังนะ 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 เท่าไหร่พอ ยี่สิบสี่มัดค่ะ ยี่สิบ แปดมัดค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดมัดนะคะ สามสิบมัดค่ะ สามสิบ สามมัดค่ะ สามสิบเจ็ด อ่าสามสิบหกมัดค่ะ สามสิบหกค่ะ โอ้ยนับลงเลยเด้อแม่แม่ สามสิบหกมัดค่ะ หนาวจนนับลงเลยนะคะสามสิบหก สามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบสองมัดค่ะ สี่สิบห้ามัดค่ะ สี่สิบแปดมัดค่ะ นี่ป้า เพาะป้าขึ้นแม่ ป้าขึ้นไม่บอก สิบแปด แปดห้าสิบเอ็ดมัดค่ะ ดูค่ะ ป้า ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสี่มัดค่ะ ห้าสิบเจ็ดมัดค่ะ หกสิบมัดค่ะ แถมแม่ยุ้ยด้วย แถมอีกสิบมัดนะคะ สามมัดค่ะ หกมัดค่ะ สิบมัดค่ะ อีกนิดสิบตีนหน่อย สิบมัดนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยนะที่เมตตา แล้วก็เอ็นดูน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ กล้วยอีกสี่สิบตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ อาจจะมืดนะคะแม่ๆค่ะ เพราะว่าไม่มีไฟนะคะวันนี้ไม่มีไฟนะคะ อ่าพ่อล้วน อ่าทางนี้ค่ะสี่ตะกร้าค่ะพ่อล้วนเห็นไม่ชัดเลย มัดดีเนี่ยพ่อสี่ตะกร้านะคะ แปดตะกร้าค่ะ แปดตะกร้านะคะสิบสองตะกร้าค่ะ สิบหกตะกร้านะคะ ยี่สิบตะกร้าค่ะ ยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะ ยี่สิบแปดตะกร้านะคะ สามสิบสองตะกร้าค่ะ สามสิบหกตะกร้าค่ะ สี่สิบตะกร้าค่ะ สวัสดีค่ะน้อย กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาและก็เอ็นดูน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจและก็แม่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ โอ้ย กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาและก็เอ็นดูน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจและก็แม่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกรรมช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ ขอให้กิจการน้ำดื่มของแม่ยุ้ยนะคะ รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจตลอดมานะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะคุณแม่ก่อนเร็ว ไหนสวัสดีค่ะก่อน น้องน้องพอใจสวัสดีค่ะสวยก่อนลูก
นี่ค่ะสวยเลย
สวัสดีค่ะสวยก่อนสวัสดีค่ะ ยกมือสวยๆลูกยกมือสวยๆขอบคุณคุณแม่ก่อน
มือสวยเลย ยกมือ
ยกมือก่อนลูกยกมือ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ